สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการค้นหานะครับการ search นะครับข้อมูลนะครับจากตัวฐานข้อมูล MySQL นะครับหลายๆคอลัมน์นะครับพร้อมกันนะครับโดยใช้ keyword เนี่ยนะครับมาดูที่ php myadmin นะครับซึ่ง keyword ที่เราจะค้นหานะครับในช่องนี้นะครับโดยให้ค้นหาจากตัวคอลัมน์ที่เป็น title และคอลัมน์ที่เป็น detail หรือใครที่ต้องการให้ค้นหาได้มากกว่า 2 คอลัมน์นี้ก็เพิ่มคอลัมน์ที่เราต้องการค้นหาจากข้อมูลนะครับในตัว MySQL นะครับจะลองใช้คำว่าการค้นหาตรงนี้นะครับอันนี้คือที่เขียนเอาไว้แล้วนะครับ การนะครับ การค้นหานะครับ กด submit นะครับ submit ไปนะครับก็จะเจอนะครับการค้นหานะครับแต่ถ้าเราจะหาคำว่าค้นหานะครับตัดคำว่าการออกนะครับ นะค้นหาตัดคำว่าการออกนะครับก็จะเหลือแค่ค้นหาตรงนี้นะครับดูว่า นะ ในคอลัมน์อื่นมันมีอีกหรือเปล่านะครับเราก็มาดูครับ submit ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีค้นหาตรงนี้ถ้าอยากดูลองกด Ctrl F นะครับแล้วก็ search คำว่าค้นหาเห็นไหมครับก็จะมี2คำนี้เห็นไหมครับ ค้นหา แต่ถ้าเป็นการ ค้นหานะครับก็จะมีแค่คำเดียว ครับถ้าตัดการออกนะครับก็จะมี2คำนะครับอันนี้คือรูปแบบของการค้นหา นะครับ นะ ทีนี้ให้เรากลับไปที่ตัว Dreamweaver ครับ Dreamweaver อันดับแรกนะครับไปที่เมนูฟอร์มนะครับแล้วก็ทำการแทรกฟอร์มเข้ามานะครับ จะได้ฟอร์มที่แทรกลงมานะครับ ให้เราทำการนะครับ insert นะครับตัว text box ลงไป นะลบข้อความออกไปนะครับ นะ กำหนดไซส์ประมาณสัก60 60 ทีนี้จะขอจัดในรูปแบบของตัวสไตล์นะครับโดยใช้ตัว CSS นะครับเราเข้าไปที่ส่วนโค้ดครับ นะส่วนโค้ด ขอจัดให้อยู่ในรูปแบบของ Center แล้วกันครับ จะใช้ในแท็กของ h1 ครับ เอาแท็กปิดมาปิดข้างล่างครับ h1 นะครับจัดรูปแบบให้อยู่กึ่งกลางนะครับ Center ต่อไปก็ใน text นะครับนะ input ตรงนี้นะครับที่เป็น text ตรงนี้นะครับเคาะไปหนึ่งครั้งพิมพ์ว่า style นะครับ enter ไป style เราจะจัดรูปแบบความสูงก็คือกำหนดความสูงของตัว text box ของเรานะครับ เอาประมาณสัก 30 px นะครับ กด save ครับ ดูในมุมมองของดีไซน์ครับ ตัว text ก็จะกว้างขึ้นสูงขึ้นนะครับ จากนั้นทำการแทรกปุ่ม button ลงมาครับ เป็นปุ่ม submit ครับ กด save ครับ refresh ดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับทีนี้เราจะทำการจัดรูปแบบต่อนะครับ คลิกที่ text box ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ส่วนโค้ดครับวางไว้ข้างหลังสุดเลยนะครับ แต่ภายในแท็กของ input นะครับเคาะไป1ครั้งครับ pl นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวแสดงข้อความในรูปแบบของตัวพื้นหลังของ text นะครับ เราจะใส่คำว่าระบุคำค้นหานะครับ กำหนดคำ auto ครับ auto complete เป็น off นะครับ ให้ off เอาไว้นะครับ กด save นะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาดูครับทำการ refresh ดูครับ เห็นไหมระบุคำค้นหา ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ตัว php myadmin ครับ ต่อไปจะเริ่มทำการเขียนคำสั่งนะครับ เราจะค้นหาจากหน้านี้แล้วก็แสดงข้อมูลในหน้านี้นะครับ ในหน้าเดียวกันนะครับ จะไม่ ส่งไปที่หน้าอื่น เราไปที่ php myadmin ครับคอลัมน์ที่เราจะทำการค้นหานะครับ ก็คือใช้ตัว คอลัมน์ของ title กับคอลัมน์ของ detail ให้เราเข้าไปที่ SQL ครับ คลิกครับ มันจะเขียนคำสั่ง SQL มาให้ select star from information อันนี้คือชื่อตารางของ information นะครับ ที่ผมทำการยกตัวอย่างให้ดู where ก็คือเมื่อนะครับแล้วเดี๋ยวเราลบเลข1ออกนะครับ เมื่อแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่เราต้องการค้นหา โดยเราจะทำการค้นหาคอลัมน์ที่ชื่อว่า title นะครับ แล้วก็ insert เข้ามานะครับ เคาะไป1ครั้งครับ พิมพ์ like ครับ like นะครับ like ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ สัญลักษณ์นะครับ ฟันหนู แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ2ตัว ฟันหนูปิดนะครับ or นะครับ or นะครับ หมายถึงว่าหรือนะครับ จาก table นะครับ แล้วก็ detail ตรงนี้นะครับ นะ detail นะครับ เราจะค้นหาจากตัวคอลัมน์ detail หรือคอลัมน์ title นะครับ detail หรือ title นะครับ title หรือ detail นะครับแต่ถ้า ตรงนี้เป็น and นะครับ ก็แสดงว่าทั้ง2ตัวนี้จะต้องเหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็น or คือตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็ like เหมือนกันนะครับ พอได้คำสั่งนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการคัดลอกครับ คัดลอก เปิด Dreamweaver ขึ้นมาครับ ข้างบนสุดเลยครับ บนสุดเลยเราเปิดแท็ก PHP ครับ เปิดแท็ก PHP อันดับแรกนะครับทำการแทรกไฟล์ที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลครับ เราก็ include ครับ นะ ไฟล์ที่ผมตั้งชื่อไว้ก็คือเป็น connectdb นะครับ ใครตั้งชื่ออะไรก็ชื่อตามนั้นนะครับ connectdb.php นะครับ ต่อไปก็ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ เพื่อเก็บคำสั่งที่ใช้ในการค้นหานะครับ ขอตั้งชื่อเป็น search นะครับ เท่ากับ ตามนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ ทำการ query นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อให้มันสอดคล้องนะครับ เท่ากับนะครับ mysqli underscore query นะครับ string link นะครับ string search นะครับ string link มาจากไหนนะครับ string link มาจากไฟล์ที่เราแทรกเข้ามาครับ ก็คือตัว connectdb นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ link นะครับ กลับไปที่ source code ครับ enter ลงมานะครับกำหนดตัวแปร 1 ตัวแปรนะครับ เพื่อที่จะทำการนับจำนวนแถวที่ทำการค้นหานะครับ ตั้งตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรครับ num row อันนี้เป็นอะไรก็ได้นะครับ เท่ากับ mysqli นะครับ ส่วนฟังก์ชันข้างหลังนี้ต้องพิมพ์ตามนี้ให้ถูกต้องนะครับ num row นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรที่เก็บ query นะครับ มาใส่นะครับ ตัวต่อไปนะครับทำการตั้งตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแปรเพื่อที่จะนำข้อมูลออกมาแสดงนะครับ ข้อมูลที่นำมาแสดงนะครับ จะถูกนำมาแสดงในรูปแบบของ array นะครับ rs นะครับ search เท่ากับ mysqli fetch นะครับ axon นะครับ แล้วก็เอาตัว query นี้นะครับนะตัว query นี้มาใส่นะครับ กด save ไอ้คำสั่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ที่ใช้ในการค้นหานะครับ ตัวแปรนี้นะครับ เก็บคำสั่งที่ใช้ในการค้นหานะครับเรายังลืมนะครับ ลืมไปว่า ต้องเอา นะครับ ต้องเอาตัวนี้เดี๋ยวขอตั้งชื่อเป็นนะครับ เข้าไปที่โหมดของ Design นะครับ คลิกลงไปที่ Text ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอตั้งชื่อเป็น search เลยนะครับ search นะครับ search นะครับ แล้วก็คัดลอกชื่อไปนะครับ ในระหว่างเครื่องหมายสัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เราใส่ฟันหนูคู่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ dot string underscore post นะครับ ตามด้วยชื่อของเรานะครับ คัดลอก ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ วางครับ กด save ครับ นะ ทีนี้ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการค้นหานะครับเนี่ยครับ เมื่อเราทำการค้นหาก็ให้มันแสดงในหน้านี้เลย นะ เราไปที่ส่วนของโค้ดครับ อันนี้คือฟอร์มนะครับ แท็กฟอร์มจบนะครับ เราก็ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือ hr นะครับ นะเราจะทำการกำหนดเป็น div แล้วกันนะครับ เป็น div นะครับ สไตล์นะครับ จัดรูปแบบ สไตล์ margin นะครับ auto ก็คือให้จัดกึ่งกลางนะครับ width นะครับ ความกว้างเอาประมาณสัก 60% border นะครับ border 1 px นะครับ solid นะครับ ตามด้วยสี เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตามด้วยสีกด enter ไป นะครับ border นะครับขีด radius นะครับ radius ก็คือเป็นการปรับมุมโค้งนะครับ ขอใช้สัก 0.2 em นะครับ em นี้เป็นนิ้วนะครับ มันจะมี px กับ em นะครับ ต่อไปก็แสดงผลครับ php นะครับ เปิดแท็ก php นะ เราจะแสดงอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือ ตรงนี้นะครับ เราจะเอาตัว title ออกมาแสดงกับ detail ออกมาแสดงนะครับ ถ้าค้นหาเจอนะครับ แล้วก็ echo ไปนะครับ แล้วก็ title นะครับ dot นะครับ ในส่วนที่จะนำมาแสดงผลก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรนี้มานะครับ วางลงไปนะครับ จากที่บอกคือการแสดงผลคือแสดงตาม ในรูปแบบของ array นะครับ เราก็ ใส่ชื่อเข้าไปก็คือ title นะครับ ทำการขึ้นบรรทัดใหม่ครับ เชื่อมต่อนะครับ br นะครับ enter ลงมา echo ออกมานะครับ ตัวต่อไปก็คือ detail ครับ detail นะครับ แล้วก็ dot นะครับ อันนี้คัดลอกมาเลยครับ อันนี้ก็คือ detail นะครับ นะชื่อนี้นะ ชื่อ detail ชื่อ title นะครับ กด save นะครับ ทีนี้เราจะทำการสร้างนะครับ loop ในการค้นหาก็คือ ถ้าค้นหากี่รายการก็นำออกมาแสดงผลทั้งหมดนะครับ ที่ทำการค้นหาเจอ นะครับ เราสังเกต div ตรงนี้นะครับ นะลงมาข้างล่างนะครับ เปิดแท็ก PHP ครับ ข้างล่างก็แท็ก PHP อีกหนึ่งแท็กครับ เปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทำการเช็คครับ นะ if นะครับ แล้วก็เอาตัวปิดมาอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ if นะครับ if ทีนี้เราจะเอาอะไรมาเช็คครับ เอาจำนวนที่เราค้นหานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือจะทำหน้าที่ในการนับจำนวนแถวที่ทำการค้นหา เราก็เอาแค่ตัวแปรนี้มาครับ num row if num row นะครับ ถ้ามันมากกว่า0นะครับ แล้วก็ and นะครับ and เอาตัวนี้มาครับ string post นะครับ ไม่เท่ากับ ค่าว่างนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราทำการค้นหานะครับ ถ้ามันมีค่ามากกว่า1นะครับ กับ ตัวนี้ นะครับ จะต้องไม่เท่ากับค่าว่างนะครับ ถึงจะแสดงข้อมูล นะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปที่ หน้านะครับ เบราว์เซอร์ครับ ทำการ refresh ครับ ทีนี้ก็ทำการค้นหาดูครับ การ ค้นหา นะครับ submit ครับ นะครับ ถ้าการค้นหามันมี 1 อันนะครับ ทีนี้จะใช้แค่ค้นหาอย่างเดียวนะครับ ค้นหานะครับ ค้นหามันจะต้องมี 2 ตัวนะครับ ค้นหานะครับ ค้นหามันก็มีมาแค่อันเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ทำการสร้างลูปให้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราดึงมาคือดึงออกมาแค่1นะครับ ยังไม่ได้ดึงออกมาทั้งหมดนะครับ ให้เรากลับไปที่ Dreamweaver ครับ ให้เราทำการคัดลอกนะครับ นะ ทำการคัดลอก ตัวนี้นะครับ MySQLi นะครับ face x2 ตรงนี้นะครับ แล้วทำการใช้ do นะครับ เอาไปใส่นะครับ ภายในแท็ก ภายในคำสั่งของ if ตรงนี้นะครับ do นะครับ เปิดปีกานะครับ แล้วก็เอาปีกาตัวข้างหลังออก นะครับ แล้วก็มาข้างหน้าตรงนี้นะครับ ปิดแล้วก็ y นะครับ แล้วก็วางนะครับ กด save ครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาลอง refresh ดูครับเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ นะ ทีนี้ค้นหาพิมพ์คำว่าการ พิมพ์คำว่าพ่อ มีไหม พิมพ์คำว่าบุญ มีไหมมี2นะครับ นะถ้าเราจะให้มัน คอลัมน์ ถ้าเราจะให้ช่องตารางมันห่างกันเราก็ enter ลงมานะครับโดยใช้คำสั่งนะครับตรงนี้นะครับ นี่ br นะครับ br นะครับมันก็จะห่างกันนี่ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะห่างกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองใส่ข้อมูลดูนะครับไปที่ phpMyAdmin นะครับ ตรงนี้จะใช้ตัว p นะครับ ตัว p ช่องนี้มี p นะครับ ช่องนี้ก็มี p นะ ช่องนี้ก็มี p นะครับ ช่องนี้ก็มี pp นะครับ ทีนี้ถ้าผมใส่ตัว p เข้าไปนะครับมันจะต้องดึงออกมาทั้งหมด3ตารางนะครับเนื่องจากว่ามันมีตัว p นะครับทุกแถวเลยนะครับทุกแถวเลย นะ ทีนี้จะลองใส่ p ตัวเล็กไปก่อนไหมครับ มา ถ้าจะใส่ pp นะครับเห็นไหมก็เจอ pp ถ้าใส่ pp ตัวใหญ่นะครับก็เจอนะครับจะใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ก็หาเจอนะครับภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใส่ p ตัวเดียวนะครับก็มาหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะค้นหาเฉพาะตัว title นะครับก็คือค้นหาจากพ่อนะครับ ถ้า detail มีคำว่าพ่อก็จะดึงข้อมูลออกมานะครับแต่ตัวนี้ก็คือพ่อเนี่ยมีแค่ title แค่ตัวเดียวมันก็จะออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ พิมพ์พ่อ เห็นไหมครับมาแค่ตารางเดียวนะครับเนื่องจากว่า คอลัมน์ title เนี่ยมีคำว่าพ่ออยู่แค่ตัวเดียวนะครับส่วนตัว detail จะไม่มีคำนี้นะครับ ตรงนี้ก็ลองใส่พ่อเข้าไปอีกนะครับ นะ มันก็จะมา อีก1แถวนะครับก็จะเจอข้อมูลอยู่2แถวนะครับ ลา refresh ดูครับเห็นไหมครับพ่อเห็นไหม นะครับ นะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการค้นหานะครับข้อมูลนะครับแบบหลายรายการนะครับ สามารถใช้คำสั่งนะครับ ในการค้นหาจากตัวฐานข้อมูลนะครับได้หลายรายการพร้อมๆกันนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะมีอะไรก็รอติดตามชมดูครับ สวัสดีครับ